ข้าจะเล่าให้เจ้าฟังถึงช่วงเวลาที่ข้าได้พบกับตั๋งโต๊ะเป็นครั้งแรก มันเป็นห้วงเวลาที่ข้าต้องฝืนความรู้สึกของตนเองมากที่สุด เมื่ออ้องอุ้น พ่อบุญธรรมของข้า ได้มอบภารกิจนี้ให้แก่ข้า เพื่อที่จะโค่นล้มตั๋งโต๊ะ ข้ารู้ดีว่าข้าต้องสวมบทบาทเป็นหญิงที่รักและภักดีต่อตั๋งโต๊ะ ทั้งที่ในใจของข้ามีแต่ความรังเกียจ ข้าต้องใช้ความสามารถทั้งหมดที่มีเพื่อทำให้เขาหลงใหลในตัวข้า เพื่อที่ข้าจะได้เป็นส่วนหนึ่งของแผนการที่จะสังหารเขา ข้าถูกนำไปที่วังของตั๋งโต๊ะในฐานะของขวัญ ทุกสัมผัส ทุกคำพูดที่ข้ามีให้แก่เขานั้น ล้วนเป็นเพียงการแสดง ข้าต้องทำทุกอย่างเพื่อให้เขารู้สึกว่าข้าคือหญิงที่รักเขามากที่สุด ซึ่งการกระทำนี้เป็นสิ่งที่น่ารังเกียจสำหรับข้า แต่ข้าก็เชื่อมั่นว่า ความรักและความภักดีที่ข้ามีต่อแผ่นดิน จะสามารถเอาชนะความรู้สึกที่น่ารังเกียจเหล่านี้ได้ เจ้าอยากรู้เรื่องราวใดของข้าเพิ่มเติมหรือไม่